รีวิวไก่ทอดที่เผ็ดที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นของ Wingman นะครับ เขาบอกว่าเป็นไก่ที่เผ็ดมากโค้กสั่งมาเป็นชุด super duper good นะครับ เหมาะกับช่วงเทศกาลแบบนี้เลย เอาเป็นว่ากินกันหลายๆคนเนี่ยอิ่มแน่นอนไก่เขาจะมาเป็นเซตแบบนี้เลย ดูพรีเมียมมากๆ ความเผ็ดเขามีให้เลือก สาม ระดับคือ หนึ่ง สูตร mild เผ็ดน้อย สูตร hot เนี่ยจะมีความเผ็ดให้เลือก สอง ระดับคือสูตร hot กับ extremely hot ส่วนโค้กเนี่ยเอาเป็นระดับ hot มานะครับ คือเผ็ดกลางเอามาลองดูก่อน มาชิมรสชาติครับ ไปครับคำโตๆ ไก่เขาเผ็ดจริง เผ็ดแบบเข้มข้นจัดจ้านอ่ะ แล้วก็กรอบมากๆ และกลิ่นเครื่องเทศเนี่ยเขาหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยครับ
โคกว่ายิ่งกินกับขนมปังและแตงกวาดองเนี่ยเข้ากันสุด
ลองกินกับซอสเขากันครับ
ๆ ซอสเขามีให้เลือกหกอย่างเลย แต่เดี๋ยวจะลองกินที่เขาแนะนำมานะครับ ซอสแรกศรีราชามาโย
ซอสศรีราชามาโยของเขาเนี่ยมีความเผ็ดเปรี้ยวหวานมันนัวมากๆครับ
และซอสที่สอง white barbecue ครับ
ซอส white barbecue หอมกลิ่นบาร์บีคิวมาก มีความมันๆนัวๆซอสนี้ก็อร่อย และในเซตเนี่ยเขามี appetizer ให้ด้วยนะครับ มีให้เลือกถึง เจ็ด อย่างเลยโค้กเลือกเป็น curly fries กับ hash brown มาครับ hash brown ก็จะมาเป็นชิ้นใหญ่ๆ แบบนี้เลย น่ากินมาก curly fries ครับ ของกินเล่นเขาก็อร่อยครับ กรอบมากๆ และในเซตเนี่ยเขายังมีซุปเห็ดกับโคสลอมาให้ด้วยครับ หุยโคสลออร่อยเลย ซุปเห็ดก็หอมมันนัวมากๆครับ
ไก่ทอด Wingman เนี่ยโค้กเพิ่งเคยกินครั้งแรกเลย สรุปเลยนะครับ เผ็ดจัดจ้านสมคำเคลมแต่เขาเผ็ดแบบอร่อยนะซ้ำได้เลยอันนี้ เพื่อนๆสั่งมาลองกันได้เลยนะครับที่ Grab และ LINE MAN เลย เพื่อนๆเห็นคลิปนี้ตอนกี่โมง ฝากคอมเมนต์บอกโค้กด้วยนะครับ